กังวลเรื่องความหย่อนคล้อยค่ะ ตรงบริเวณกรอบหน้าแล้วก็กรอบหน้าไม่ชัดเจนค่ะ อยากได้คมๆเลย ผิวตึงขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ยกกระชับทันที เห็นผลทันทีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับหมอเซนนะครับที่ The Hourglass Clinic นะครับวันนี้นะครับเรามาปรับรูปหน้าปรับกรอบหน้าให้คมๆนะครับด้วยการทำเครื่อง Ultraformer 3 นะครับวันนี้นะครับอยู่กับพี่ขวัญนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้พี่ขวัญเล่าให้ทางบ้านฟังนิดนึงครับว่ากังวลเรื่องของรูปหน้ายังไงบ้างครับ
กังวลเรื่องความหย่อนคล้อยค่ะ ตรงบริเวณกรอบหน้าแล้วก็กรอบหน้าไม่ชัดเจนค่ะคุณหมอตรงนี้ อยากได้คมๆเลย
แบบชัดระดับ 4K เลยเนาะนะครับวันนี้นะครับพี่ขวัญเลยเลือกที่จะทำเครื่อง
ใช่ ค่ะ
Ultraformer 3 เครื่องนี้นะครับยกกระชับลึกถึงระดับกล้ามเนื้อใบหน้านะครับช่วยให้กรอบหน้าคมนะครับโดยที่ไม่ต้องงอเข็มนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแล้วก็ผลลัพธ์หลังทำกันครับก่อนที่เราจะเริ่มทำตัว Ultraformer 3 นะครับเราก็จะต้องมีการออกแบบเรื่องของแนวแรงก่อนนะครับโดยเทคนิคที่เราใช้นะครับจะเป็นเทคนิคของทางหมอเองนะครับเราจะเรียกว่าตัว THC Vector นะครับโดยเราจะวาดแนวแรงนะครับทั้งหมด3แนวแรงนะครับเพื่อให้ตัวพลังงานนะครับสามารถส่งได้ไปทุกระยะนะครับแล้วก็ทุกแนวกล้ามเนื้อของใบหน้าช่วยเพิ่มเรื่องของแรงยกกระชับนะครับโดยแนวที่1นะครับก็จะเป็นแนวที่เราจะลากตามแกน Y ก็คือแนวตั้งนะครับ แนวที่2นะครับจะเป็นแนวตามแกน x นะครับ และแนวสุดท้ายนะครับจะเป็นแนวทะแยงนะครับเพื่อสำหรับตัวเรื่องของมัดกล้ามเนื้อที่เป็นแนวทะแยงขึ้นยกขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นแนวแกน Z นะครับซึ่งการทำทั้งหมด3แนวแรงก็จะเกิดจุดตัดของแนวแรงนะครับทำให้ได้ผลรวมของแนวเวกเตอร์หรือแนวแรงยกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเราก็จะวาดอย่างนี้ทั่วหน้าแล้วก็ลำคอเลยครับ เราก็ได้ทำการทำ Ultraformer นะครับในการปรับรูปหน้านะครับไปแล้ว1ด้านซึ่งคือด้านนี้นะครับสังเกตนะครับใบหน้าด้านนี้ก็จะเริ่มดูเล็กลงนะครับเห็นกรอบหน้าชัดขึ้นนะครับคมขึ้นเนาะใบหน้าดูยกขึ้นนะครับบริเวณคิ้วนะครับหางคิ้วเปลือกตาก็จะดูลิฟต์ขึ้นนะครับทำให้ใบหน้าข้างนี้ดูแบบสดใสนะครับดูเรียวขึ้นนะครับกรอบคมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ครับเราก็ได้ทำการปรับรูปหน้าด้วยเครื่อง Ultraformer 3 เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยต้องถามพี่ขวัญก่อนครับว่า Ultraformer 3 นี้ทำแล้วเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
ทนได้
สบายมากเลยทนไหวค่ะ
<laughs> แล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงบ้างครับว้าวไหมฮะ
ว้าวมากค่ะยกทันทีกระชับทันทีค่ะ
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากมีกรอบหน้าคมๆนะครับหน้า V shape นะครับแบบไม่งอเข็มก็อย่าลืมนะครับโปรแกรม Ultraformer 3 ที่ The Hourglass Clinic นะครับทั้ง 2 สาขานะครับสาขาบางนาแล้วก็สาขาทองหล่อนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับตาม contact ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหมอเซนนะครับแล้วก็พี่ขวัญลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ